สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อจ้ะ มื้อนี้เช้าวันศุกร์อะไรค่ะเนาะ <laughs> วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ คุณครูแมวเหมียวก็เดินทางไปโรงเรียนแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้เช้ากว่าปกติ เนื่องจากว่ามีกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือของนักเรียน ป.4 นะคะ ก็รีบเดินทางมาเพื่อที่จะเปิดค่ายเนาะ ทำพิธีเปิด ทำอิหยังหลายๆ อย่างนะคะ เป็นไข้เป็นไอก็ดีขึ้นแล้วล่ะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ หลายๆ คนที่ทักทายมาว่าให้คุณแมวเหมียวเซาไวๆ ซะนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาปรับตัวบ่ทัน ยามมื้อเช้าก็หนาวหนาวค่ะ สายมาก็ร้อนนะคะ แลงมาก็เริ่มเย็นนะคะ ก็เป็นห่วงคือกันเด้ ศิลปินเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ ให้รักษาสุขภาพ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ ก็เบิ่งเจ้าของนี่ล่ะ ทำงานมันก็บ่เต็มร้อยนะคะ อารมณ์ความสุนทรีมันก็บ่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาสุขภาพเป็นหลักนะคะ คุมื้อนี้โรคภัยมันบ่คือเก่าเนาะค่ะ นักเรียนก็ลาหยุดไปหลายคนเลย เพราะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B ติดต่อกันนะคะ บางห้องก็มีฮอดอีสุกอีใสนะคะ มันก็ฟื้นขึ้นมา โอ้ บ่ได้ยินตรงนี้ โรคอีสุกอีใสมาดนนะคะ สมัยเป็นเด็กน้อยก็เคยเป็นโรคออกหัดเนาะค่ะ เป็นแล้วบ่ได้เป็นอีกเนาะค่ะ โรคพวกนี้มันจะมีภูมิต้านทานขึ้นจากร่างกายเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากเป็นดอกเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดเป็นแล้วก็โรคนี้ก็จะบ่ได้เป็นอีกเนาะค่ะ ออกถึงศิลปินก็อ่อนซ้อนสุคนเด้อ น้องฮักแพง น้องอุ๋งอิ๋ง น้องมานะ มาลัยเต็มคออะยะคู่มื้อก็ดีใจนำพ่อแม่เพิ่นฮักแพงเนาะ ฮักแพง หลายๆ คนก็มาให้กำลังใจ ดีใจนำเพิ่น ฝันของเจ้าของต่างๆ มันก็สิได้ฝันให้เป็นจริง อยากได้บ้านนะคะ ศิลปินทุกคนน่ะเห็นกล่าวมาอยากได้บ้าน เพราะว่าส่วนมากก็ลำบากเนาะ ใช้ชีวิตลำบาก จั่งได้มาเป็นหมอลำ เว้าง่ายๆ นะคะ คันคนเพิ่นบ่ลำบากเพิ่นก็ไปเรียนหนังสือเนาะ วัยส่ำเด็กน้อย 16 17 ปีนี่ เพราะฉะนั้นก็เลยทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งแรกที่เพิ่นอยากได้คืออยากได้เฮือนได้ซาน เห็นบ่ คืออุ๋งอิ๋งได้เฮือนได้ซานได้รถเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็สร้างอย่างอื่นตามมาเนาะ ผลงานเฮาก็อย่าได้ลดละลง มานะก็กำลังปลุกแปลงเนาะค่ะ กำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ก็โอ้ ดีใจนำเพิ่น น้องฮักแพงก็อยากได้เฮือนได้ซานคือกัน เพราะฉะนั้นก็ศิลปินทุกคนที่เขามาตามหาความฝัน ฝันของเจ้าของฝันหยัง ฝันอยากให้ครอบครัวได้อยู่สบายเนาะค่ะ ได้อยู่สบาย เอาความสามารถที่ฟ้าประทานมาให้ทำมาหากินเนาะค่ะ ก็ถือว่ามีช่องทางของแต่ละคน วิถีชีวิตของแต่ละคน ไผเรียนดีเรียนเก่งก็ไปเป็นเจ้าเป็นนายอีกแบบหนึ่ง ไผมีพรสวรรค์ก็เอาพรสวรรค์มาหากิน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำมาหากินเนาะค่ะ เว้าง่ายๆ ว่าจั่งซั้น แบ่งปันไปแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง <laughs> นะคะ เพราะว่าความสามารถของแต่ละคนมันบ่เท่ากัน เป็นคุณครูนี่ โอ้ บางทีสอนนักเรียนไปเนาะ บางคนเรียนหนังสือเก่งนี่ก็เห็นทิศทาง เห็นความก้าวหน้าของเขาในอนาคต บางคนนี่ โอ้ยเนาะค่ะ คือบ่เป็นหนังสือแท้น้อ เจ้าสิไปทำงานอีหยังเด้นะคะ ก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ แต่บางคนเพิ่นก็เอาตัวรอดเนาะ มีหาทำมาหากินแบบใดประหยัดเนาะ คุมื้อต้องประหยัด แล้วก็ต้องขยันขันแข็ง จั่งสิอยู่กิน จั่งสิพอกินพอใช้นะคะ ก็ฝากไว้เป็นคติประจำใจสำหรับคนทั่วไปที่แวะแล้วก็ผ่านมาในคลิปนี้เนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นหมอลำหรือเป็นไผก็แล้วแต่ คุณครูแมวเหมียวมีความทรงจำที่ดีๆ หลายๆ อย่าง ที่มีความฮักต่อคนนั้นคนนี้เนาะค่ะ มีบทเพลงบทเพลงหนึ่งสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะค่ะ ที่มีความรักต่อผู้ชายผู้หนึ่งนะคะ ที่เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันนะคะ ก็อยากให้ได้ฟังเบิ่ง เพราะว่าเชื่อว่าพ่อแม่เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนี่ก็สิมีความทรงจำแบบนี้คือกันนะคะ เพลง อยากให้ฟังเพลงมื้อนี้เนาะ ม่วนๆ ไปกับการทักทายยามเช้าทุกมื้อซุมื้อนะ คุณครูแมวเหมียวก็มีภารกิจมื้อนี้ เอาฟังเพลงที่อยากให้ฟังก็คือคนเดียวที่น้องรอนะคะ เป็นเพลงที่ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของคุณครูแมวเหมียวเองนะคะ มันก็บ่ได้แม่นทั้งเบิดเนาะค่ะ แต่ว่าคิดว่าอาจจะมาโดนใจพ่อแม่เอฟซีบางคนที่อยู่ในการชมคลิปมื้อนี้นะ เอาฝากผลงานเพลงที่เฮาเป็นนักแต่งเพลงสมัครเล่นเนาะค่ะ ลองฟังลองชมเบิ่ง ให้กำลังใจคุณครูว่าม่วนบ่ม่วนแบบใดก็เอา ได้พ้อกันใหม่ทักทายนะคะ ในวันศุกร์ ให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน แล้วก็พ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
มีอ้ายคนเดียว ที่น้องเฝ้ารอคอยท่า เฝ้ารอหลายปีผ่านมา มิเคยลืมอ้ายสักวินาที อ้ายเดินจากไป คำร่ำลาสักคำบ่มี น้องผิดอะไรหรือนี่ น้องบ่ดีหม่องใดบอกแน่ บ่เคยให้กัน คำหวานอ้ายเคยมีให้ น้องจึงฮักอ้ายสุดใจ บ่ได้เพื่อใจไว้เป็นผู้แพ้ ปล่อยน้องเดียวดายอ้ายเดินจากไป บ่หันมาแล น้องผิดหม้องใดบอกแน่ แก้ปัญหาใจเราให้ตรงกัน นอนหลับฝัน ร้องไห้สะอื้น อยากหาคนอื่น เป็นหยังฮักยากแท้น้อ เฝ้าเพ้อรำพัน ปิดกั้นภายในไผสิมารอ หลายคนหวังมาสานต่อ รอความหวังน้องยังมอง ผ่าน มีอ้ายคนเดียวที่น้องเฝ้ารอคอยท่า อยู่ไสอ้ายส่งข่าวมา สุขทุกข์หรือไร ให้น้องฮู้แน่ ฮักอ้ายมั่นคงกี่ปีกี่วันบ่เคยผันแปร ผู้สาวคนนี้ฮักแท้ จะขอเฝ้ารอวันอ้ายคืนมา นอนหลับฝัน ร้องไห้สะอื้น อยากหาคนอื่น เป็นหยังฮักยากแท้น้อ เฝ้าเพ้อรำพัน ปิดกั้นภายในไผสิมารอ หลายคนหวังมาสานต่อ รอความหวังน้องยังมอง ผ่าน มีอ้ายคนเดียวที่น้องเฝ้ารอคอยท่า อยู่ไสอ้ายส่งข่าวมา สุขทุกข์หรือไร ให้น้องฮู้แน่ ฮักอ้ายมั่นคงกี่ปีกี่วันบ่เคยผันแปร ผู้สาวคนนี้ฮักแท้ จะขอเฝ้ารอวันอ้ายคืนมา